จะพามาย้อนอดีตบางกอกย่านบางยี่ขันกันนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณตีนสะพานพระราม 8 นี่เองนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับต้องกินทุเรียนบางกอกน้อย เงาะก็ต้องบางยี่ขันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอุ้ยแทบจะไม่มีหลักฐานให้เห็นกันแล้วล่ะครับ คงเหลือแต่โบสถ์เก่าแก่ของวัดสวนสวรรค์แห่งนี้ที่ซุกซ่อนอยู่ในชุมชนบ้านปูนครับ
ถ้ามาที่บางยี่ขันเนี่ยค่ะอยากให้มาที่นี่มากๆเลยคือวัดสวนสวรรค์นั่นเองคุณผู้ชม unseen มากค่ะใครจะไปรู้ว่ามีโบสถ์เก่าแก่โบราณมากๆอยู่ภายในชุมชนบางยี่ขันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ประมาณรัชกาลที่3น่าจะมีหลงอยู่
ค่ะ
น่าจะมีพระอยู่ตามที่คนโบราณก็เล่าให้ฟัง
ณปัจจุบันนี้คือเหลือเฉพาะโบสถ์นี้
ครับผม
แล้วอย่างปกติถ้าชาวบ้านมาก็จะมาไหว้พระขอพร
กราบพ่อทางพ่อดำ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านเวลามากราบไหว้มีขอพรอะไรกันบ้างคะ
ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญมีเงินมีทองอะไรต่างๆ
นอกจากโบสถ์เก่าสมัยรัชกาลที่ 2 แล้ว ยังมีศาลาโรงธรรมเก่าแก่สมัยก่อนเนี่ยเป็นศาลาการประเรียนนะครับ ใช้ทำบุญตั้งศพฟังเทศน์แต่ปัจจุบันนี้ครับทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนชาวบ้านบางยี่ขันก็จะมาทำบุญตักบาตรกันที่ศาลานี้เป็นประจำนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมมาช่วงเย็นมีร้านอร่อยคู่บางยี่ขันกันอยู่หลายเจ้า โดยเฉพาะซอยวัดบางยี่ขัน เช่น ร้านคั่วชามเปลนะครับที่ขายก๋วยเตี๋ยวคั่วเนี่ยใส่ในชามเปลแบบนี้ มีทั้งหมูมีทั้งไก่มีทั้งทะเลให้เลือกสรรกินได้เลย ส่วนใครที่อยากจะกินอาหารฝรั่ง ก็ต้องมาที่ร้านเปิดใหม่ ร้านนี้เจ้าของร้านสวยมากๆเลยแหละครับ
ป้าแก้วตอนนี้มาเปิดร้านตัวน้ำชื่อร้านเดิมของป้าแก้วเลยแต่เปลี่ยนที่ใหม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มาอยู่ตรงสี่แยกอรุณอมรินทร์นะคะนี่3ห้องเต็มที่กันไปเลย
ค่ะ
<laughs> ย้ายที่มาตรงนี้เป็นไงบ้างคะดีไหม
ถามว่าดีไหมก็น้อยกว่าที่คลองหลอดนิดนึงนะลูกนะญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นลูกน้องลูกน้องเก่าก็กลับมา ทุกคนแบบตามหาเราเจอแล้วก็กลับมาแม้กระทั่งลูกค้าทานตั้งแต่ยังไม่มีน้องจนน้องนี่เดินได้แล้ว
โอ้ก็ยังพากลับมาหาอยู่อ่ะ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยป้าแก้วแกขายอยู่ที่ตลาดนัดริมทองหลอดนะครับ แต่ว่าพอปิดตลาดไปป้าแก้วก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ เป็นห้องแถว 3 ห้องใหญ่โต แต่ก็ยังเก็บรถเข็นคันเดิมเอาไว้ทาสีทองด้วยนะครับป้าแก้วเนี่ยบอกว่ามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่ารถเข็นคันนี้เนี่ยแหละครับ วันนี้มาเยี่ยมป้าแก้วทั้งที ก็เลยมีเมนูใหม่มานำเสนอด้วย นั่นก็คือมักกะโรนีคอสตาชีสซอสถั่วลันเตาครับ
ในนี้จะมีทั้งเบคอนนะคะกระเทียมพริกไทย
อ่าฮะ แล้วก็ถั่วลันเตา
นะคะเกลือและถั่วตอนนี้เราก็จะผัดมักกะโรนีตอนนี้เราก็จะใช้ซอสซึ่งไว้ทำคาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช้ซอสนี้ด้วยอ่าฮะ
เสร็จแล้วตามด้วยคอตเตอร์ชีส
ป้าแก้วบอกว่าได้สูตรจากคนอิตาเลียนนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ให้เข้ากับลิ้นคนไทย ที่สำคัญจะเสิร์ฟจานนี้เป็นจานแรกในราคา 160 บาทเท่านั้นเองแหละครับ
เมนูนี้นะคะ ยังไม่มีอยู่ในเมนูนะ แต่หลังจากนี้ต่อไปจะมีในเมนูแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากมาลองก็ได้เลย
เวลาทานปุ๊บเราก็จะตักซอสถั่วเขียวเนี่ยถั่วลันเตาเนี่ยทานเพื่อมันจะมีรสชาติที่หวานตามทำสำหรับคนที่ไม่เผ็ดแล้วก็
อืม
อยากได้สุขภาพ
อืมโอเคเหมาะเมก
นะคะ
แน่นแน่ลองไปชิมกันได้เลยนะครับ เมนูอื่นๆยังคงอยู่เหมือนเดิม อย่างเบอร์เกอร์หมูไข่ชีสแบบนี้ราคาร้านเก่าอยู่ที่ 45 บาท ตอนนี้ขอขยับขึ้นนิดนึงเป็น 50 บาทเท่านั้นเองแหละครับ แนะนำให้ลองไปเที่ยวย่านบางยี่ขันกันได้ พี่น้องชาวบางยี่ขันแล้วก็ของอร่อยของบางยี่ขันรอคุณผู้ชมไปพิสูจน์อยู่นะครับ